เลบ้าหมดเวลาคบรับฟังแฟนซีงา anyway. ับังตนอครับ3ออ้สวยาครับสวยงามครแลครับตั้งแครับต่อคนะครับเอาลวอ Terima kasih telah menonton.